สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยลิน บุญเนตร นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบและการควบคุมการบริหารงานภาครัฐค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาที่รัฐบาลหรือหน่วยงานราชการใช้อำนาจเนี่ยเขาทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริง ๆ หรือเปล่า และถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา ใครล่ะที่จะเป็นคนคอยตรวจสอบ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับว่าจริง ๆ แล้วใครกันแน่ที่คอยจับตาดูการทำงานของรัฐ เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามที่เบสิกที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ ใครเป็นคนตรวจสอบการทำงานของรัฐ คำถามนี้แหละครับที่เป็นหัวใจของระบอบประชาธิปไตยเลย เพราะมันเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพของเราทุกคนแบบเต็ม และนี่คือหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ว่าทำไมต้องตรวจสอบ ไปดูเรื่องเสาหลักของอำนาจ กลไกการตรวจสอบทั้งจากข้างในและข้างนอก พลังของความโปร่งใส แล้วก็ไปดูถึงกลุ่มคนที่ไม่ใช่ภาครัฐ แต่คอยจับตาดูอยู่ ก่อนจะจบที่บทบาทของพวกเราทุกคนในเรื่องนี้ครับ โอเค มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย ทำไมเราต้องคอยจับตาดูรัฐบาล หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของกฎระเบียบที่ยุ่งยากซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้วหัวใจของมันง่ายนิดเดียวครับ มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความรับผิดชอบให้เกิดขึ้นนั่นเอง ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยก็คือการตรวจสอบเนี่ยมีไว้เพื่อปกป้องสิทธิ์ของเราทุกคน ป้องกันไม่ให้เกิดการคอร์รัปชัน และที่สำคัญมากๆ คือทำให้แน่ใจว่า รัฐจะทำทุกอย่างภายใต้กรอบของกฎหมาย ไม่ใช่ทำอะไรตามอำเภอใจ เพื่อให้ทุกอย่างมันโปร่งใส แล้วก็ลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ ทีนี้คำถามคือ ไอ้ระบบตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง คือมันจะเกิดขึ้นมาลอยๆ ไม่ได้นะครับ มันต้องมีรากฐานที่แข็งแรงมากๆ รองรับอยู่ ซึ่งก็คือเสาหลักแห่งอำนาจ สาม ประการที่เป็นหัวใจของการปกครองที่ยุติธรรม เสาต้นแรกเลยก็คือ หลักนิติรัฐครับ หลักการนี้ฟังดูอาจจะยากแต่จริง ๆ เรียบง่ายและทรงพลังมาก นั่นก็คือไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตาม ไม่เว้นแม้แต่ตัวรัฐบาลเอง จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันครับ การกระทำอะไรก็ตามของรัฐที่จะมากระทบสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยจะทำไม่ได้เลย ถ้าไม่มีกฎหมายให้อำนาจไว้อย่างชัดเจน เสาหลักต้นที่ สอง ครับ อำนาจอธิปไตย หรืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ซึ่งในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาจะแบ่งอำนาจนี้ออกเป็น สาม ก้อนคือ นิติบัญญัติ หรือฝ่ายที่ออกกฎหมาย บริหาร คือฝ่ายที่บริหารประเทศ และตุลาการคือฝ่ายศาลที่ตัดสินคดี เหตุผลที่ต้องแบ่งก็ง่ายๆเลยครับ เพื่อไม่ให้อำนาจทั้งหมดไปกระจุกอยู่ที่ใครคนเดียวหรือองค์กรเดียว และนี่คือกลไกที่ทำให้เสาทั้ง สาม ต้นมันสมดุลครับ หลักการถ่วงดุลและคานอำนาจ มันคือระบบที่แต่ละฝ่ายสามารถตรวจสอบและจำกัดอำนาจของอีกฝ่ายได้ครับ อย่างเช่น ฝ่ายนิติบัญญัติหรือรัฐสภา สามารถลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้ ในขณะที่รัฐบาลก็มีอำนาจยุบสภาได้ หรือฝ่ายศาลก็สามารถตัดสินได้ว่าการกระทำของอีกสองฝ่ายนั้นถูกกฎหมายหรือเปล่า เป็นการคานอำนาจกันไปมาครับ พอเราเข้าใจหลักการใหญ่ ๆ กันแล้ว ทีนี้ลองมาดูกันดีกว่าครับว่า ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยกลไกการตรวจสอบพวกนี้มันทำงานกันยังไง ซึ่งเราสามารถแบ่งมันออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ ๆ ได้เลย คือการตรวจสอบจากข้างในกับการตรวจสอบจากข้างนอก การตรวจสอบจากภายใน ก็คือการที่หน่วยงานของรัฐนะครับเขาควบคุมดูแลกันเอง อย่างเช่น หัวหน้าคอยตรวจสอบการทำงานของลูกน้อง หรือมีหน่วยงานกลางอย่างสำนักงบประมาณ คอยดูเรื่องการใช้เงิน ส่วนการตรวจสอบจากภายนอกก็จะมาจากองค์กรอื่น ๆ ที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดเดียวกัน อย่างรัฐสภาศาล องค์กรอิสระ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสื่อมวลชนกับประชาชนอย่างเราๆนี่แหละครับ ถ้าเราเจาะจงไปที่การตรวจสอบจากภายนอกแบบที่เป็นทางการหน่อยนะครับ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้น อย่างรัฐสภาที่คอยอนุมัติงบประมาณ คอยตั้งกระทู้ถามรัฐบาล หรือศาลที่คอยดูว่าการกระทำต่างๆเนี่ยมันถูกกฎหมายไหม แล้วก็มีพวกองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญอย่างปปช ที่คอยตรวจสอบเรื่องทุจริตโดยตรง หรือผู้ตรวจการแผ่นดินครับ แต่ว่ากลไกทั้งหมดที่ว่ามาไม่ว่าจะซับซ้อนแค่ไหน จะทำงานไม่ได้เลยถ้าขาดสิ่งสำคัญที่สุดสิ่งนี้ไปครับ นั่นก็คือ ความโปร่งใส มันเหมือนเป็นพลังพิเศษเลยนะ ที่ทำให้การตรวจสอบทั้งหมดมันเกิดขึ้นได้จริง มันมีคำกล่าวที่น่าสนใจมากครับว่า ความโปร่งใสคือเครื่องมือที่ทำให้สังคมสามารถป้องกันและตรวจจับการทุจริตได้ ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆก็คือ ยิ่งเปิดเผยมากเท่าไหร่ การจะแอบทำอะไรไม่ดีไม่งาม มันก็จะยิ่งยากขึ้นเท่านั้นแหละครับ แล้วความสำคัญของความโปร่งใสมันก็มีมากกว่าแค่การป้องกันการโกงนะครับ มันยังช่วยสร้างความเชื่อมั่น ให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศทำให้ระบอบประชาธิปไตยแข็งแรงขึ้น เพราะประชาชนได้มีส่วนร่วมทำให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยคือมันเป็นการมอบอำนาจ ให้ประชาชนด้วยข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้เราสามารถเข้าไปตรวจสอบการทำงานของรัฐได้นั่นเอง ซึ่งระดับการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยมันก็มีหลายเลเวลนะครับ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานสุดๆ คือ มองได้แต่ห้ามพูด ก็คือประชาชนรับรู้ได้แต่ไม่มีช่องทางให้แสดงความเห็น ขยับขึ้นมาอีกหน่อยเป็น มองได้แต่ห้ามแตะต้อง คือเราคอมเมนต์ได้นะ แต่เสียงของเราอาจจะไม่ได้ถูกนำไปพิจารณา และระดับที่ดีที่สุดเลยก็คือ มองได้และเล่นได้ ซึ่งหมายถึงเราสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมและมีผลต่อการตัดสินใจได้จริง ๆ นอกจากกลไกที่เป็นทางการที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือผู้ตรวจสอบที่ไม่เป็นทางการ หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นในชื่อ Watchdog หรือสุนัขเฝ้าบ้านของสังคมนั่นเอง กลุ่มแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือสื่อมวลชนครับ สื่อมีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยนะ ในการสืบสวนสอบสวนแล้วก็รายงานการทำงานของรัฐ ช่วยขุดคุ้ย เปิดโปงการกระทำที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็เป็นเหมือนกระบอกเสียงที่ช่วยสร้างความตระหนักรู้ในสังคม จนนำไปสู่การตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้นได้ และแน่นอนครับ ผู้ตรวจสอบที่สำคัญที่สุดจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากประชาชนอย่างพวกเรานี่แหละครับ เพราะเราคือเจ้าของอำนาจที่แท้จริง เราสามารถตรวจสอบรัฐบาลได้ผ่านการเลือกตั้ง การออกมาแสดงความคิดเห็น เรียกร้องในประเด็นต่างๆ หรือแม้แต่การจับตาดูการทำงานของพวกเขาอย่างใกล้ชิดผ่านช่องทางต่างๆ
อีกกลไกหนึ่งที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง ก็คือระบบตลาดครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้ามีบริการบางอย่างที่ทั้งรัฐและเอกชนทำแข่งกัน มันก็จะเกิดการเปรียบเทียบ เกิดการแข่งขันทำให้หน่วยงานของรัฐต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อสู้กับเอกชนให้ได้ นี่ก็ถือเป็นการตรวจสอบรูปแบบหนึ่งเหมือนกันครับ
เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย จะเห็นเลยว่าระบบการตรวจสอบมันซับซ้อนและเกี่ยวโยงกันไปหมดเลย และหัวใจที่สำคัญที่สุดของระบบนี้ก็คือ มันต้องการการมีส่วนร่วมจากพวกเราทุกคน
เพราะฉะนั้นการตรวจสอบภาครัฐจึงไม่ใช่หน้าที่ขององค์กรใดองค์กรหนึ่งครับ แต่มันเป็นเหมือนตะข่ายที่ถักทอขึ้นมาจากระบบต่างๆ ที่เชื่อมโยงกัน ไม่ว่าจะเป็นทางการ ไม่เป็นทางการจากข้างในหรือจากข้างนอก ทุกส่วนเนี่ยล้วนมีความสำคัญ และต้องทำงานประสานกันเพื่อให้เกิดความรับผิดชอบอย่างแท้จริงครับ
และสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ต่อให้เรามีกฎหมายหรือองค์กรตรวจสอบที่ดีเลิศแค่ไหนก็ตาม แต่ระบบทั้งหมดนั้นจะมีความหมายอะไร ถ้าหากขาดการมีส่วนร่วมจากประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริง
ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ